สวัสดีจ้า ตอนเช้าๆนะคะที่ร้านค่ะ มาค่ะมาเสริมสวยกันเนาะ ลูกค้า ใครสนใจ ใครอยากมาสวย เข้ามาได้นะคะ ตอนนี้กำลังทำสองคนสองคนนี้เสร็จก็มีคิวอีกคิวหนึ่ง มารอได้เลย จะจัดให้สวยๆค่ะ ทำทุกอย่างนะคะ สคิ้ว ทำผม ทำเล็บ ยืดผม ดัดวอลลุ่ม เราทำทุกอย่างที่ร้าน ทำเล็บ ช่างทำได้ทุกอย่าง เอา มาเลยนะคะ ผู้ใดอยากได้สวยๆงามๆก็มาได้เลย เขาคิวรอได้เลยเด้อจ้า โทรติดต่อก็ได้ มาค่ะมา อันนี้ก็คือจะจัด วอลลุ่ม เลเยอร์ สวยๆ มา มาทำวอลลุ่มนะคะ มาค่ะ ช่างก็อ้วนอ้วน มาเดินมาเดินมา ใครสนใจทำสวยก็มานะคะ ช่าง ทำให้ ตลอด มีช่างบริการอยู่ที่ร้านตลอดนะคะ ช่วงนี้ช่างก็ติดติดขัดขัดหน่อย เพราะว่า ชีวิตประจำวันตอนนี้ มีธุระไปทุกวัน สถานที่ที่เราไม่อยากไปนั่นแหละ มามาจะมา ความสวย จัดทรงสวยๆ เดี๋ยวจะจัดให้ดูว่าจะสวยแค่ไหน อันนี้ก็คือ เดี๋ยวจะจัดโปรโมชั่นให้สักรอบนะคะ สนใจ เดี๋ยวจะจัดให้ ค่ะ